กราบสวัสดีนะครับคลิปนี้มีกับข้าวแซ่บๆมานำเสนออีกแล้วครับ เมนูบ้านๆของผมนี่นะครับซุปหน่อไม้ส้มครับ ซุปหน่อไม้ส้ม ทอดปลาทู แล้วก็อันนี้ต้ม ต้มหนังงัวนะครับ ต้มหนังงัวเปื่อยๆกินกับซุปหน่อไม้ส้ม ที่จริงมันต้องมีแจ่วนะเขาตำแจ่วพริกป่นพร้อมนะ เดี๋ยวผมกินเบิ่งก่อนว่ามันเข้ากันบ่ ถ้าบ่เข้าจังไปตำแจ่ว อืม แซ่บ แจ่วบ่ต้องครับ อืม ก็จะเกิดเมนูซุปหน่อไม้ได้เนี่ย เนี่ยผักนี่มาครับผักหนึ่งปีมันสดมากเลย กินกับซุปหน่อไม้ครับโอ้ย เข้ากันมาทัน ปลาทูทอด ก็แซ่บแบบบ้านๆนะครับนะไม่ได้เลิศหรูหยังนะ อีกอันนึงที่กินกับซุปหน่อไม้แซ่บสตอ กินกับซุปหน่อไม้เนี่ยว้าย เข้ากันดีครับ เข้ากันปันพี่อ้ายกับน้องเขยแหละไอ้น้องเมียแหละ นี่ มันจะแนวแซ่บๆ อย่างว่าที่จริงต้องค้นแจ่วพริกผงมาพร้อม แต่บ่ต้องครับกินกับนี่เข้ากันดีกัน อืม สุดยอดละ ปลาทูนี่มันเป็นปลาทูแบบ ไร้ก้างนะครับนะ ปลาทูวิก้างครับ เขาก้างมันออกไปแล้วไหม เจริญอาหารดีแท้แซ่บ หน่อไม้ส้มมันเปรี้ยวๆแน่นะสมๆเนี่ยนะมันให้เจริญอาหารเนี่ย ซุปหน่อไม้ส้มถ้าอยู่บ้านเขากันจะเป็นเมนูธรรมดานะครับ แต่สำหรับคนไกลบ้านผมว่ามันเป็นเมนูที่พิเศษมากเลยนะ หากินยากครับซุปหน่อไม้ส้มแบบบ้านเขาเนาะ มันเป็นหน่อไม้ส้มคือหน่อไม้ส้มนะเป็นหน่อไม้หน่อไม้โจนะ จริงๆซุปหน่อไม้โจนี่เขาใส่น้ำไอ้ใบยะนางความเนาะ อันนี้เป็นหน่อไม้ดองครับ แซ่บซุปหน่อไม้ตำหน่อยพุ่นว่ะย่านมาเบิด ยานมาเบิดเลยกินได้ตำน้อยเดียว ไปมาแซ่บบ่ะ มันจะพออิ่มได้บ่เนี่ย ยอมๆเอาเดี๋ยวสิเบิด อืม หน่อไม้ส้มส่งมาจากชัยภูมิเลยนะ กินได้เป็นปีครับมันเป็นปีอะเป็นปีสองปีนะ อืม เจริญอาหารนี่แท้ สุดยอด อืม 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 พอดีครับ แซ่บ โอ้ย ว้าย ตำหน่อยเพื่อนน้ำไม่สมกันได้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับนะนั่งกินข้าวบ่ได้มา บ่ได้นั่งไอ้ท่องบทลอยแก้วลอยกองนะ อาจบ่บ่เหมาะสมบ่ เมืองบางงามก็ต้องขออภัยครับ แต่ก็อิ่มพอดีแล้ววะ เห็นหลายมันบ่แซ่บผมว่า สุดยอด นี่ละ ครับสุดท้ายนี้ต้องจากไปแล้วนะครับขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมีขอบคุณทุกเม่นนะครับเดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ